สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกรรมาธิการพบประชาชนค่ะเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมกับดิฉันอัญชิฐาบุญพรวงศ์นะคะแน่นอนว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะก็มีการเยียวยากันมาจนถึงตอนนี้ค่ะสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแน่นอนว่าทางรัฐบาลนะคะได้มีการจ่ายเงินให้กับครอบครัวละ 5,000 บาทจนถึงขณะนี้ก็ยังมีประชาชนอีกเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของ 5,000 บาทค่ะแน่นอนก็มีการติดตามการดำเนินงานด้วยนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วทุกๆครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็จะได้รับเงินในส่วนนี้รวมถึงได้รับการช่วยเหลือในด้านอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้เงินกับการที่จะมาซ่อมแซมหรือว่าจะมาต่อยอดในด้านของการประกอบอาชีพค่ะแน่นอนว่าในส่วนของคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินของสภาผู้แทนราษฎรก็มีการติดตามเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันรวมถึงจะมีการสัมมนาเรื่องของทางเศรษฐกิจการค้าชายแดนไม่ว่าจะเป็นที่ทวายเชียงรายหรือที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะคะก็จะมีการสัมมนากันเพื่อที่จะให้เรื่องของเศรษฐกิจการค้าชายแดนเนี่ยนะคะคืบหน้าไปด้วยเหมือนกันนะคะก็จะพูดคุยกันนะคะกับทางประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินสภาผู้แทนราษฎรนะและท่านก็ยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะต้อนรับสส ChaiyaPromma พูดคุยกับกรรมาธิการในช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะก็เรียกว่ามีการติดตามการทำงานรวมถึงการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากผลกระทบน้ำท่วมที่ผ่านมาด้วยที่ดำเนินการกันไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนด้วยเป็นเรื่องไหนยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ คือกรรมาธิการเราเห็นว่า ปัญหาวิกฤตเรื่องน้ำท่วมเนี่ยประชาชนได้รับความเดือดร้อนและมีผลกระทบอย่างมากทีเดียวไม่เฉพาะภาคธุรกิจเท่านั้นนะครับภาคการเกษตรตัวเลข
ค่ะ
ความเสียหายเฉพาะภาคการเกษตรเกือบ12ล้านไร่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ภาคธุรกิจเนี่ยเราเห็นได้ชัดนั่นคือเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่ระยะเวลาที่เกิดน้ำท่วมจนถึงปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่า วิกฤตครั้งนี้ทำให้ปัญหามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและก็สังคมอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ภาคการเกษตรนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า พี่น้องประชาชนที่เขากำลัง ข้าวกำลังจะออกรวงกำลังจะเก็บเกี่ยว
ค่ะ
วันนี้พอน้ำมาเนี่ยเขาก็แทบสิ้นเนื้อประดาตัว
อืม
ลำพังเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพของเขาแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นการเบื้องต้นนะครับภาคอุตสาหกรรมก็มีความสำคัญอย่างมากเราจะเห็นได้ว่าในนิคมอุตสาหกรรมโดยเฉพาะที่อยุธยาเนี่ย
ค่ะ
ฐานการผลิตโดยเฉพาะอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ย
ค่ะ
เรามีส่วนแบ่งตลาด ถึง 50% ด้วยซ้ำไปที่เป็นตลาดทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีผลกระทบแล้วเนี่ยก็มันทำให้มีผลกระทบในสายงานการผลิตในประเทศอื่นๆจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
บริษัทรถยนต์หลายแห่งนะครับในต่างประเทศซึ่งต้องอาศัยชิ้นส่วนรถยนต์จากนิคมอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยเนี่ยต้องหยุดสายงานการผลิตเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะป้อนสินค้าให้เขาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงภาคแรงงานนะครับว่าถ้าหากว่าการฟื้นฟูเยียวยาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยไม่สามารถที่ทันท่วงทีนะครับ สายงานการผลิตบริษัทต่างๆที่ไม่สามารถเดินเครื่องได้เนี่ยก็จะส่งผลไปสู่ภาคแรงงาน
ค่ะ
วันนี้ต้องยอมรับว่าคนที่อยู่ในภาคแรงงานนั้นเนี่ย เขามีบ้านมีรถนะครับเขามีบัตรเครดิต
ค่ะต้องกินต้องใช้
ต้องกินต้องใช้เพราะถ้าเกิดว่าสายงานการผลิตไม่สามารถที่ขับเคลื่อนได้เนี่ยผลกระทบต่อรายได้เขาก็จะเป็นปัญหาสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่รวมถึงประชาชนโดยทั่วไปที่วันนี้ต้องยอมรับว่าประชาชนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยมีเงินอนุมัติโดยอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในการที่จะเยียวยาดูแลเป็นอำนาจของท่านผู้ว่านะครับแต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะมักจะได้เห็นข่าวว่าตรงนั้นปิดถนนเรียกร้องเงิน
ค่ะ
5,000 บาททำไมยังไม่ได้เราก็กรรมาธิการเราก็เห็นว่าเอ๊ะ เงินเราก็เรียกธนาคารที่เกี่ยวข้องมาธนาคารออมสินโดยเฉพาะธนาคารออมสินธนาคารธกส
ค่ะ
และธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ เราขอดูซิว่าเงินที่รัฐบาลอัดฉีดเข้าไปในระบบเนี่ยจ่ายเงินเข้าไปสู่พี่น้องประชาชนเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันค้างท่ออยู่จำนวนมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในกทมและเขตปริมณฑลเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า
ค่ะ
ตัวเลขที่เข้ารายงานกับกรรมาธิการเนี่ยที่ยังไม่สามารถจะจ่ายได้เนี่ย มีตัวเลขสูงถึงประมาณ 8-9 แสนราย
ค่ะแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมดเลย
ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก ในเขตกทม
ค่ะ
และเขตปริมณฑลนะครับเพราะฉะนั้นในที่ยังไม่จ่ายอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับและทีนี้ที่จ่ายไปแล้วเนี่ยประมาณไม่ถึง 200,000 รายเพราะฉะนั้นมันตกค้างอยู่จำนวนมาก
อืม ค่ะ
กรรมาธิการก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อกลางให้ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของกรรมาธิการ
ค่ะ
พอกรรมาธิการรับทราบว่าปัญหามันติดอยู่ที่ระบบเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานะครับแล้วก็แมทชิ่งกันธนาคารมา
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเราเชิญกทมมาเราเชิญกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
ว่า เงินที่ยังไม่จ่ายเนี่ยมันติดขัดเรื่องอะไรนะครับพอเราทราบคำตอบแล้วเนี่ย เราก็เลยมีการจัดงานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงแหล่งทุนนะครับ
ค่ะ
ไอ้เงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยที่มันตกค้างอยู่ประชาชนก็สามารถที่จะไปรอรับได้เราจัดมาแล้วครั้งหนึ่งที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเมื่อวันที่
ค่ะ
6 ที่ 8 มกราคมนะครับ ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับอย่างมากทีเดียวนอกจากนั้นก็ยังมีธนาคารสถาบันการเงินเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาออกบูธ ธนาคารต่างๆมีเงื่อนไขที่ประชาชนอยากจะได้เงินไปซ่อมแซมบ้านปรับปรุงกิจการนะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะเข้ามาในงานแล้วก็เลือกธนาคารได้หมายความว่าคือไม่ต้องไปแต่ละธนาคารคุณมาในงานแล้วคุณสามารถเลือกเงื่อนไขต่างๆได้หมด
ค่ะ อืมเป็นแบบตลาดนัดเลยนะคะ
นะครับตลาดนัดแล้วทีนี้เราจัดไปครั้งแรกเนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วเราก็มาจัดครั้งที่2ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับวันที่
อืม
11-12 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าได้รับความ สนใจจากประชาชนอย่างมากนะครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่กทม.และก็กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย เราจัด เป็น one stop service นะครับ ประชาชนที่มีรายชื่ออยู่แล้วสามารถที่จะไปรับเงินกับธนาคารออมสินได้เลย
ในงานนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ในงานนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะรับเงินได้ติดขัดปัญหาเรื่องอะไรนะครับตัวแทนของหน่วยงานเขตจากกทม.จัดมากรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขาก็จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ตอบคำถามพี่น้องประชาชน
อ๋อ
ก็ได้รับการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้น ในเรื่องของประชาชนซ่อมแซมบ้านที่วันนี้เข้าถึงธนาคารไม่ได้เพราะว่าต้องเข้าใจว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้ไม่ค่อยอยากจะเจอกันนะครับประชาชนจะให้เดินไปหาธนาคารเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมางานนี้ มีการออก โปรโมชั่นของธนาคารว่าดอกเบี้ยถูกแล้วก็ผ่อนระยะยาวแล้วก็ลดเงื่อนไข
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีหนี้สินที่ติดเครดิตบูโรก็มีบริษัทข้อมูลเครดิตเนี่ยมาให้บริการ
อืม
ตรวจสอบฟรีไม่คิด
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับประชาชน
อ๋อ ค่ะก็พิเศษกันที่มีการจัดงานสองครั้งที่ผ่านมา
ครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะครับและทีนี้ระบบเมื่อระบบมันรันงานไปแล้วเนี่ยเป็นภาระหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าต่อไปเนี่ยที่ตกค้างอยู่เนี่ย กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็กทม.เองจะต้องไปสำรวจว่ามันตกหล่นเนี่ยยังไม่ได้จ่ายอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็จะประสานไปยังธนาคารออมสินนะครับในจุดต่างๆในกทม.เนี่ยเราก็ในครั้งต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะประสานธนาคารออมสินเนี่ยอาจจะไปตั้ง mobile unit ของธนาคารเลยนะครับ ไปเขต ที่ไหนที่ยังไม่ได้จ่ายเงินและประชาชนไม่รับก็เอา
ค่ะ
mobile unit ไปตั้งเลยอันนี้กรรมาธิการจะทำให้นะครับอันนี้คือเรื่องของเยียวยาแล้วก็การช่วยเหลือประชาชน
อืม ค่ะ ค่ะลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีเป็นครั้งที่3ครั้งที่4ต่อเนื่องกันไปไหมคะ
ตอนแรกเรามีโครงการที่จะจัดที่ภาคใต้ในเหตุการณ์ที่น้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับแต่ปรากฏว่า
อืม
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งธนาคารเนี่ยเข้าไปจัดที่หาดใหญ่แล้วนะครับเราก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ได้รับการดูแลแล้วกรรมาธิการก็เลยบอกว่าเรื่องบรรเทาเยียวยาเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เราจัดงาน2ครั้งเนี่ยเมื่อระบบต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าประสานงานกันแล้วเนี่ยก็ให้เขาเดินตามระบบไปก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดภารกิจของกรรมาธิการ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะอย่างเรื่องของการที่เข้ามากู้เงินกับสถาบันการเงินประชาชนก็นอกจากให้ความสนใจแล้วก็พึงพอใจกับการเข้ามาใช้บริการได้ดูตัวเลขไหมคะว่ามากขนาดไหนที่เข้ามากับการใช้บริการตรงส่วนนี้
ครับ คือตอนนี้ คือเป็นประเด็นที่เรามีความห่วงใยมากนะครับเนื่องจากว่าดุลพินิจในการให้สินเชื่อเนี่ยธนาคารเขาใช้ดุลพินิจนะครับ
อืม
เรามีความเป็นห่วงเพราะกรรมาธิการเราก็เชิญธนาคารที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกับธนาคารของรัฐนะธนาคารของรัฐก็เป็นไปตามนโยบายนะครับแต่ธนาคารพาณิชย์ที่รัฐบาลอุดหนุนเงินเข้าสู่ระบบธนาคารเนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งดอกเบี้ยถูกมากนะครับ 3% 3% ปลอดดอกเบี้ย
ค่ะ
3% แล้วก็มีระยะเวลาผ่อนคืนเนี่ยค่อนข้างจะยาวเนี่ย
นานอืม
เป็นสิทธิพิเศษที่เป็นดอกเบี้ยถูกปกติ
ค่ะ
ดังนั้นเรากลัวว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้อันนี้กรรมาธิการก็จะเป็นสื่อกลางนะครับว่าเราก็จะกำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับว่าคุณต้องลงไปดูนะนโยบายนี้กำกับให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยอย่าไปเอาเปรียบชาวบ้าน
อืม ค่ะ
นะครับคนที่เดือดร้อนจริงๆเขาต้องสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเงินที่รัฐบาลอัดฉีดลงไปเนี่ยสุดท้ายทำให้เกิดปัญหาการเข้าถึงแหล่งทุนยาก
อืม
ลูกค้าก็เกิดความเบื่อหน่ายแล้วธนาคารก็อาจจะฉวยโอกาสเอาเงินก้อนนี้ซึ่งดอกเบี้ยถูกเนี่ยเอาไปให้ลูกค้าชั้นดีของธนาคารตรงนี้มัน
อ๋อ
ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์กรรมาธิการเราก็ตามเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
นะครับว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งพรก.ที่ออกมาที่เมื่อผ่านสภา
อืม
ผ่านการพิจารณาไปแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องเงินกู้ 300,000 ล้านเนี่ยนะครับกรรมาธิการก็ห่วงใยผมเนี่ยเป็นคนอภิปรายเองว่า
ค่ะ
เงินจำนวนนี้คนเดือดร้อนเนี่ยต้องได้รับนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเมื่อเข้าไปเดินไปธนาคารแล้วธนาคารก็ไปตั้งเงื่อนไขขอ statement 6 เดือนขอเช็คเครดิตบูโรบางทีน้ำท่วมเนี่ย
อืม ก็อาจจะไม่ได้มีรายได้อืม
เขาอาจจะไม่มีรายได้แล้วก็อาจจะไม่ได้จ่าย ผ่อนชำระบางส่วนเนี่ยเขาเป็น NPL เนี่ยอันนี้ต้องมีเงื่อนไขพิเศษเพราะครั้งนี้มันเป็นวิกฤตของประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ เชิญสมาคมธนาคารบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้อง เหมือนเป็นจิตอาสานะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นจิตอาสาธนาคารเนี่ยเขาบริหารเขาจะต้องตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่วันนี้คุณจะมาห่วงกำไรโดยคุณที่ไม่มองสังคมอะไรไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ภาวะปกติ
อืม ค่ะ
มันเป็นภาวะวิกฤตถ้าหากประชาชนลูกค้าอยู่ไม่ได้ธุรกิจเขาอยู่ไม่ได้ธนาคารก็อยู่ไม่ได้วันนี้ธนาคารจะมองว่าผลประกอบการและกำไรแต่ละปีเนี่ยเป็นตัวเลขเป็น
อืม ค่ะ
จะต้องตอบแทนผู้ถือหุ้นอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
เป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
อืม
นะครับว่าวันนี้ต้องลดเงื่อนไขแล้วก็ให้ธุรกิจและประชาชนเขาอยู่ได้เงินก็จะเข้าสู่ระบบเอง
ค่ะ ลดเงื่อนไขลงมาแต่ว่าในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้แล้วก็ไม่เป็นปัญหากับการที่จะไปเรียกว่าฟื้นฟูนะคะในการดำรงชีพของเขาในแต่ละด้าน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้ามันเป็น NPL แล้วมันเป็นความเสียหายต่อธนาคารเองแล้วก็ต่อระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะก็ธนาคารต่างๆก็เรียกว่า ก็ยินดีที่จะเข้าร่วมอืม
ครับครับให้ความร่วมมือนะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากครับเป็นอย่างดีมาก
ค่ะ ค่ะก็อุ่นใจนะคะสำหรับประชาชนที่เรียกว่าก็เข้ามาอยู่ในระบบนี้แล้วก็ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันสำหรับคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินนะคะแน่นอนว่าก็ดูแลกันนะคะในด้านของการเยียวยา ในการที่ประชาชนอาจจะเดือดร้อนแล้วก็ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของการที่รัฐบาลช่วยเหลือก็มีการดูแลกันอย่างทั่วถึงด้วยเหมือนกันนะคะแน่นอนว่าก็เกี่ยวเนื่องกันไปเรื่องของน้ำท่วมก็กระทบในหลายๆด้านนะคะทั้งเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมแน่นอนว่าก็จะมีการเรียกว่าสัมมนากันเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะกระตุ้นในด้านของเศรษฐกิจตรงนี้นี่รายละเอียดนี่เป็นยังไงคะ
ครับ กรรมาธิการให้ความสนใจต่อเศรษฐกิจการค้าชายแดนมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้เรามองเศรษฐกิจในประเทศเพื่อนบ้านนี่มีความเติบโตนะครับ
ค่ะ
กรรมาธิการได้มีโอกาสไปดูงานที่จังหวัดเชียงรายเราไปดู ท่าเรือเชียงแสนนะครับ และก็ผลกระทบต่อกรณีที่ลูกเรือจีนถูกสังหารเนี่ยนะครับว่า
อ๋อ
มีผลกระทบต่อเรื่องระบบการค้ายังไงนะครับปรากฏว่าเราก็ได้รับคำตอบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการสะท้อนออกของภาคเอกชนนะครับต่อความห่วงใยในเรื่องนี้ว่า ภาคเอกชนเนี่ยไม่ว่าการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าและระบบธนาคารเนี่ย วันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาดิ้นรนด้วยความสามารถของเขาเองโดยที่ภาครัฐเนี่ยยังไม่เข้าไปสนับสนุนเท่าที่ควรนะครับ
ค่ะ
รอบชายแดนเนี่ยเราต้องค้าขายกับประเทศพม่าประเทศลาวและจีน
อืม
เพราะฉะนั้นในการขยายตัวของจีนตอนใต้มาสู่เชียงรายเนี่ยนะครับเป็นเส้นทางแล้วก็เป็นการค้าเศรษฐกิจที่มีมูลค่าการส่งออกและนำเข้าเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเรา
ค่ะ
จะได้เปรียบดังดุลการค้า เพราะฉะนั้นเมื่อมีผลกระทบในเรื่องของการสังหารลูกเรือ13ศพเนี่ย เรามองเห็นว่านี่คือผลกระทบระยะยาว
ค่ะ
นะครับเชียงรายวันนี้รัฐบาลเนี่ยได้ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปเยอะแล้วนะครับมีการสร้างท่าเรือเชียงแสน1เชียงแสน2 มีการสร้างถนนเพื่อเชื่อมไปยัง
อืม ค่ะ
ฝั่งประเทศลาวที่ถนน R3A ที่ไปสู่จีนตอนใต้เนี่ยครับวันนี้การลงทุนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาไปไกลแล้ว
ค่ะ
แต่ฝั่งประเทศเราเนี่ยนะครับยังไม่ได้ขับเคลื่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จีนเนี่ยเขาลุกเข้ามาในภูมิภาคนี้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็เขาใช้ทุนทรัพย์ในการที่จะสนับสนุนประเทศเพื่อนบ้าน
อื ม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเมื่อสินค้านำเข้ามานะครับมีการแลกเปลี่ยนสินค้าไปแล้วเนี่ยแน่นอนภาคธุรกิจและตัวเลขในการหมุนเวียนของการค้าการขายเนี่ยมันเติบโตแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบธนาคารเองก็มีส่วนที่วันนี้นักธุรกิจเองเขาสะท้อนว่าบางทีเขาไปซื้อขาย เขาต้องหอบเงินสดข้ามไปยังชายแดนในประเทศแล้วก็ไม่มีธนาคารไม่มีสถานที่แลกเปลี่ยนเงินแล้วก็เรทในการแลกเปลี่ยนก็ไม่เป็นมาตรฐานสิ่งต่างๆเหล่านี้นักธุรกิจเขาสะท้อนบอกว่า
อืม มันก็เสี่ยง อื ม
ทำไมเขาต้องมาคือมันเป็นเรื่องของการนำเงินเข้าประเทศและเขาเสียภาษีเพราะฉะนั้นธนาคารเอง
ค่ะ
วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่การค้าชายแดนได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มี
อืม
ไม่ใช่เป็นนโยบายในภาพรวมเพราะฉะนั้นวันนี้กรรมาธิการบอกว่า
ค่ะ
เมื่อเราไปเห็นปัญหาที่เชียงรายแล้วเนี่ยเรามองภาพรวมทั้งประเทศว่าชายแดนที่ติดเพื่อนบ้านทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เป็นการค้าที่มันมีการขนถ่ายมีระบบโลจิสติก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ เป็นมูลค่าของทำการค้า เปลี่ยนผ่านมือเนี่ยมาสู่ประเทศเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอนาคตที่ผมคิดว่าเป็นโอกาสทองของประเทศ
อืม ค่ะ
เราไปมองที่ทวายนะครับที่ฝั่งกาญจนบุรี
ค่ะ
วันนี้ที่ฝั่งพม่าเนี่ยมีการลงทุนจากต่างประเทศไปลงทุนเป็น เศรษฐกิจที่ใหญ่โตมากนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
การลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างจะมากแต่ฝั่งของเราเนี่ยในการที่จะ สินค้าผ่านถ่ายระหว่างฝั่งอันดามันมายังฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่จะต้องมองในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็เป็นเส้นทางที่จะต้องออกไปสู่เวียดนาม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ประเทศไทยเราจะได้ประโยชน์ นะครับในขณะที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาลงทุนเขาวางระบบและเขาได้การสนับสนุนแล้วเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยเราจะไม่ให้ความสำคัญเลยไม่ได้นะครับเพราะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศถ้าหากว่าเส้นทางทวายไปยัง
ค่ะ ค่ะ
ฝั่ง ออกทะเลทางเวียดนามเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่
อืม
ระยะสั้นแล้วก็ออกสู่ใกล้ถ้าจะออกอ่าวไทยเนี่ยมันต้องอ้อมใช่ไหมฮะไปออกดานังเนี่ย
อืม ค่ะอืม
ตอนนี้ถนนไปยังจากมุกดาหารหรือนครพนมไปยังเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ก็สะดวกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เมื่อมองภาพอย่างนี้แล้วเราเห็นว่าประเทศไทยจะเสียโอกาสจะสูญเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่ทำให้เศรษฐกิจตรงนี้โตได้นะครับระบบโลจิสติกระบบ
ค่ะ อืม
เรามองที่เศรษฐกิจพิเศษคำว่าเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยไม่ใช่เป็นการปกครองนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่จะไปเป็นผู้ว่าก็ดีหรือคนที่จะต้องไปรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ดี อาจจะไม่มาจากสายมหาดไทยก็ได้แนวคิดนี้เราอาจจะบอกว่าคนไปเป็นผู้ว่า3จังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีเชียงรายและจังหวัดตาก
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นคนที่มีความรอบรู้ทางด้านเศรษฐกิจจบทางด้านเศรษฐศาสตร์จบมาจากนักบริหารฝ่าย
อืมก็เป็นเขต เศรษฐกิจพิเศษอย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้องครับเรามองอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องมองรอบด้าน
อ๋อ ค่ะ อืม
มองรอบด้านไม่ใช่มองเฉพาะเศรษฐกิจอย่างเดียวต้องมองเรื่องความมั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าในเรื่องของหลายๆมิติด้วยกันทั้งการปกครองอันนี้เป็นเพียงตุ๊กตาแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่ากรรมาธิการเนี่ยจะทำงานเชิงรุกในแนวนี้
อืม
นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ ประเทศไทยที่จะต้องเตรียมเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนเนี่ยเราต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าเมื่อถึงวันนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเศรษฐกิจที่มีการเคลื่อนย้ายทุนเคลื่อนย้ายแรงงาน
ค่ะ อืม
ฐานปัจจัยการผลิตนะครับที่มันจะต้องมีการเคลื่อนไหวเมื่อถึงเวลานั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัววันนี้ประเทศไทยต้องไม่มองในเรื่องของ
อืม
ของ เพื่อจะทำให้แรงงานราคาถูกแล้ว วันนี้แรงงานราคาถูกประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาได้เปรียบเราเพราะอะไรเพราะ เขาอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนเหมือนประเทศไทยแต่แรงงานบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เรียกร้องเรื่องค่าแรง ราคาสูง
300
300 บาทในขณะเดียวกันค่าแรง300 บาทเนี่ยคุณภาพชีวิตเราดีกว่า
อืม
วันนี้ ค่าแรง300 บาทไม่ใช่ค่าแรงที่ขายแรงงานธรรมดาแต่ต้องเป็นค่าแรงที่เป็นแรงงานที่มีเขาเรียกว่า skill labor
อืม
นะครับไม่ใช่ค่าแรงที่ขายเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตเราดีกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เราคงไม่มองว่าในเมื่อเราต้องการให้เศรษฐกิจเติบโตแต่เราก็ไปกดคุณภาพชีวิตของคนและแรงงานของคนไว้ต่ำอีกต่อไป
อืม
เหมือนกับมีตัวอย่างในประเทศจีนมาแล้วว่า
ค่ะ
บริษัท Apple ผลิต iPhone เนี่ยไปใช้ฐานการผลิตที่จีน
อืม
แต่วันนี้สร้างผลกำไรให้กับอเมริกา นะครับถามว่าวันนี้จะย้ายฐานการผลิตจากจีนเนี่ยไปอยู่อเมริกาได้ไหมไม่เพราะว่าคนที่นั่นต้นทุนเขาสูงแต่ในขณะเดียวกันในแรงงานที่จีนเนี่ยก็ต้องถูกกด
ต้นทุน อืม
สร้างผลกำไรให้กับประเทศที่เป็นฐานการผลิตซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าในสังคมประชาธิปไตยบ้านเราไม่ต้องการ
อืม อืม อืม
นะครับคุณภาพชีวิตของคนต้องดี
ค่ะแต่ว่าการสัมมนาเนี่ยที่ใน3จุดที่ว่าเนี่ยที่
จะครอบคลุมเรื่องนี้ทั้งหมด
ค่ะแล้วก็จะเกิดขึ้นกับการสัมมนาแล้วก็จะเป็นประโยชน์
และเป็นมิติใหม่วันนี้ไม่เฉพาะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินเท่านั้นนะครับ
อ่า ค่ะ
วันนี้มีกรรมาธิการที่มีความสนใจที่จะขอมาร่วมแจม
อ๋อ
เช่นกรรมาธิการต่างประเทศวันนี้ท่านประธานกรรมาธิการท่านสุนัยจุลพงศธรได้ตอบรับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กรรมาธิการพาณิชย์ตอบรับแล้วนะครับเรากำลังเชิญกรรมาธิการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะ4ปาร์ตี้ด้วยกันนะครับเป็นเรื่องมิติใหม่ด้วยกัน
อ๋อก็จะครอบคลุม อืม
นะครับเราอาจจะเชิญ วันนี้ ผมได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้เป็นองค์ปาฐกถาในเรื่องของเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นการมองไปทางตะวันตกว่าเส้นทางทางด้านอันดามันทางฝั่งโน้นเนี่ยมีโอกาสเจริญเติบโตต่อการพัฒนาประเทศเนี่ยผมว่าเป็นการ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ให้ท่านนายกได้แสดงวิสัยทัศน์เพื่อที่จะให้องคาพยพที่มีอยู่ได้ขับเคลื่อน
ค่ะ อืม
ว่าวันนี้กรรมาธิการเนี่ยได้จุดประเด็นเรื่องนี้แล้วฝ่ายบริหารเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่จะต้องผลักดันให้นโยบายประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะที่ตอนนี้ทางคณะกรรมาธิการได้ติดตามแล้วก็มีแนวทางที่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการที่จะขับเคลื่อนในด้านทุกๆด้านนะคะที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยค่ะช่วงนี้ดูคำถามของคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะถามถึงคณะกรรมาธิการชุดนี้ค่ะจะเป็นคำถามอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปฟังกันและหลังจากนั้นจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมถามมากันนะคะ
การกู้เงินมาแก้ปัญหาน้ำท่วมจะทำให้การเงินการคลังของประเทศเกิดปัญหาหรือไม่ครับ
สถานการณ์การเงินการคลังการธนาคารของประเทศเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการกรรมาธิการพบประชาชนนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับสส ChaiyaPromma ด้วยนะคะ ก็จะได้ตอบคำถามของคุณผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามานะคะคำถามแรกเลย บอกว่ากู้เงินมาแล้ว กับการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยจะทำให้เรื่องของการเงินการคลังของประเทศนั้นเกิดปัญหาหรือเปล่าอะคะ
ผมคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่ไม่เป็นภาระ นะครับต้องยอมรับว่าที่รัฐบาลตัดสินใจในการออกพระราชกำหนดเงินกู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนประกันภัยพิบัติ 50,000 ล้าน แล้วก็ เงินช่วยเหลือผู้ประสบ ปัญหาอุทกภัย 300,000 ล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้อง ขับเคลื่อนฟื้นฟูเยียวยาเร่งด่วนเพราะว่าวันนี้คำถามของผู้ประกอบการแม้กระทั่งประชาชนเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะถึงฤดูฝนใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าน้ำจะท่วมอีกหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นว่าการออกพรก.ครั้งนี้เนี่ย มันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อสังคมอย่างมากถ้าหากว่าเราไม่เร่งฟื้นฟูเยียวยาเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งความเชื่อมั่นในสายตาของต่างประเทศเนี่ยลดลงสองความเชื่อมั่นของนักลงทุนนั้นเนี่ยจะได้ส่งผลกระทบอย่างมากทีเดียวผมถามว่าวันนี้เนี่ย อุตสาหกรรมที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนั้นเขากำลังเริ่มคิดแล้วว่าปีสายงานการผลิตที่เขาเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยกำลังเดินสายงานการผลิตผลิตสินค้าออกไปแล้วเนี่ย พอหน้าฝนมาอีกแล้วเนี่ยรัฐบาลยังไม่ได้วางแผนในการที่จะป้องกันน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลขอเงินจากสภา เพื่อที่จะไปวางระบบการบริหารจัดการน้ำก็ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาระในการเขาเรียกว่าการโอนภาระการบริหารจัดการหนี้ไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ย
ค่ะ
จึงมีความจำเป็นว่าการจัดงบประมาณของรัฐบาลเนื่องจากว่ามีกรอบการวินัยการเงินการคลังอยู่ว่า สัดส่วนเงินกู้กับดอกเบี้ยที่เป็นส่วนที่จะต้องอยู่ในงบประมาณเนี่ยในแต่ละปีไม่เกิน
ค่ะ
15% ของวงเงินงบประมาณ วันนี้ถ้าหากว่าเราจะใส่เงินจำนวน 700,000 ล้านเข้าไปในงบประมาณเนี่ยมันทำให้ เพดานเงินกู้ต่อสัดส่วนของกรอบงบประมาณเนี่ย มันไม่ได้นะครับอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
หนี้ที่มันมีอยู่ดั้งเดิมเนี่ยที่รัฐบาลจะต้อง ใส่เงินงบประมาณที่เป็นภาษีอากรของประชาชนปีละ 67,000 ล้าน ซึ่งเป็นดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยจากเงินกองทุนฟื้นฟูเนี่ยที่สมัย วิกฤตการเงินปี 40 เนี่ยนะครับแล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูสถาบันการเงินไม่ให้มีปัญหาเนี่ย หนี้ 1.4 ล้านล้านนะครับเป็นเวลารวมแล้ว 13-14 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ยอด 1.4 ล้านล้านเนี่ยวันนี้ลดลงมา 200,000 กว่าล้าน ในขณะที่ดอกเบี้ย เราจ่ายไปปีละ 60,000 กว่านี่600,000 กว่าล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในปีหนึ่งที่เป็นดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเนื่องจากแบ่งภาระความรับผิดชอบว่ากระทรวงการคลังรับภาระเรื่องดอกเบี้ยธนาคารแห่งประเทศไทยรับภาระเรื่องเงินต้นนะครับเงินต้นเนี่ยลดมานิดเดียวแต่ดอกเบี้ยเนี่ยปีละ
ค่ะ
60,000 ล้าน 67,000 ล้าน ถามว่าไอ้ 60,000 กว่าล้านเนี่ย เอาไปสร้างถนนเอาไปสร้างแหล่งน้ำเอาไปสร้างอาชีพเอาไปสร้างโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเนี่ยได้ปีหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการโอนภาระหนี้ไปให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นการซุกหนี้นะครับหนี้ยังอยู่เหมือนเดิม เนื่องจากว่ายังมีพันธบัตรที่รัฐบาลต้องรับประกันเนี่ยที่ยังไม่ถึงอายุเนี่ยนะครับซึ่งรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ไม่ใช่หนี้ ไม่ใช่ผลักหนี้ไปหนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
แต่เนื่องจากกรอบวินัยการเงินการคลังในงบประมาณในแต่ละปีเนี่ยมันมีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นเมื่อหนี้ก้อนนี้ไปอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่ในการที่จะบริหารทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
อืม
ว่ามีระยะเวลาจะต้องบริหารส่วนนี้ ต้องหาเงินเข้ามาแล้วพรก.ก็ให้อำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ในการที่จะสามารถนำเงินจาก เขาเรียกว่าเงิน ตาม คุ้มครองเงินฝากประชาชนเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยให้อำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกจากธนาคารพาณิชย์เก็บเข้าสู่ กองทุน คุ้มครองเงินฝาก
ค่ะ
นะครับเปิดช่องให้สามารถที่จะเอาเงินยอดนี้สามารถเก็บเพิ่มได้
อืม
เดิมที่เก็บในอัตรา 0.4% บอกว่า
ค่ะ
สามารถเรียกเก็บจากธนาคารพาณิชย์ได้เพิ่มอีกรวมแล้วทั้งสองอย่างไม่เกิน 1% นะครับก็มีคนกังวลว่ามันจะเป็นการผลักภาระเนี่ยไปให้กับประชาชนหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับในเมื่อธนาคารพาณิชย์ต้องจ่ายมากขึ้นก็อาจจะไปจำกัดเรื่องดอกเบี้ยเงินฝาก
อืม
หรือเพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้เป็นภาระประชาชน
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าธนาคาร พาณิชย์ไม่ได้บอกกับประชาชนว่านโยบายของรัฐบาลนั้นเนี่ย ในปี 2555 เนี่ย รัฐบาลมีนโยบายในการที่ลดภาษี
อืม
เงินได้นิติบุคคลจาก 30% เหลือ 23% และในปี
ค่ะ
56 เนี่ยเหลือ 20% เพราะฉะนั้นในส่วนต่างตรงนี้เนี่ยธนาคารพาณิชย์เขาได้ประโยชน์
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธนาคารพาณิชย์และก็สมาคมธนาคารออกประกาศว่าไม่เห็นด้วยกับการที่พรก.ฉบับนี้ในการที่จะ ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกเก็บเงินเพิ่ม นะครับเพื่อชำระหนี้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยเป็นภาระให้กับประชาชนไม่จริงๆแล้วเนี่ยมองมิติเดียว
อืม ค่ะ อา
มิติที่ธนาคารพาณิชย์ได้ประโยชน์กลับไม่มอง
อืม
ว่า ผลประกอบการที่รายได้ ในการชำระภาษีเนี่ย
ค่ะ
คุณได้รับสิทธิพิเศษลดมา 7%
อืม อ๋อค่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ถามกันมานะคะสถานการณ์การเงินการคลังการธนาคารของประเทศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องยอมรับครับว่าเราอยู่ในช่วงการฟื้นฟูประเทศหลังจากน้ำท่วมนะครับต้องยอมรับว่าตัวเลข
ค่ะ
GDP วันนี้เนี่ยที่เราประมาณการไว้เนี่ย ว่าจะโตประมาณ 4.5% เนี่ยวันนี้ตั้งแต่สถานการณ์น้ำท่วมมาเนี่ยนะครับในปี 54 นี่ตัวเลข ลดลงมาเหลือเพียง 1.8 ถึง 2% ซึ่งถือว่าเป็นการคาดการณ์ที่การเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจและก็ฟื้นฟู ให้อะไรกลับขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลต้องเติมเม็ดเงินเข้าไปสู่ระบบอันนี้แน่นอนว่าการเติมเม็ดเงินเข้าไปเนี่ยมันจะต้องใช้เงินและก็ในขณะเดียวกันการใช้เงินก็ไม่ให้กระทบต่อวินัยการเงินการคลังของประเทศเช่นกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นว่า ถามว่าวันนี้เรายังรอโอกาสนี้หรือเปล่าผมว่าเป็นการที่จะให้รัฐบาลได้ใช้โอกาสในการใช้พรก.เงินกู้4ฉบับเนี่ยซึ่งใช้เงิน 700,000 ล้านให้หมุนเข้าไปในสู่ระบบนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินต่อไปนะครับเงินมันจะต่อเงินต่อเงินไปเรื่อยๆผมคิดว่าถ้าหากว่าทางสภาผู้แทนราษฎรให้การเห็นชอบพรก.4ฉบับที่รัฐบาลขอจากสภามาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะทำให้การขับเคลื่อนและการฟื้นฟูในมิติต่างๆนั้นกลับมาโดยรวดเร็วก็จะเป็นผลดีกับประเทศ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือกรรมาธิการพบประชาชนในวันนี้นะคะที่ติดตามกันมาตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มในวันนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสส ChaiyaPromma ประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะที่วันนี้ร่วมพูดคุยกับกรรมาธิการพบประชาชนค่ะขอขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้สส ChaiyaPromma ดิฉันอัญชิฐาบุญพรวงศ์พร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ